ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับพ้อกันอีกรอบรอบที่สองครับ รอบที่สองหลังจากมื้อเช้านี่เราไปหามาอีกมามาแล้วเที่ยวนึงครับ ตอนนี้ก็เป็นรอบที่สองครับ รอบนี้ ผมตั้งใจจะมาหาเห็ดนาแหล่หรือว่าเห็ดนางแหล่ครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามาหารอบแรกก็มีพอได้อยู่ครับ ว่าท่านนี้ตั้งใจจะมาหาเห็ดนางแหล่อย่างเดียวครับ ได้บ่ได้หรือจังไดก็มาเบิงมาลุ้นน้ำกันครับ ไม้ที่เฮามาครับพ่อแม่พี่น้องเทื่อมีเทื่อพ่อแม่พี่น้องอยากมา ก็คือโคก ห้องไห้ครับพ่อแม่พี่น้องก็มาหาได้ครับ เห็ดก็กำลังออกก็ได้อยู่ครับ จากนั้นก็ไปลุ้นน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สำหรับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาหอดป่าแล้วครับ มื้อนี้มีความตั้งใจว่าจะมาหาเห็ด นางแหล่หรือว่าเห็ดนาแหล่เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เป็น เป็นดอกแรกครับ แต่ว่าของเปื่อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับสองดอกครับ นี่นี่ครับเป็นเป็นเป็นจีเพิ่นครับ นี่ครับเป็นจีเพิ่นครับนี่ครับ เห็ดนางแหล่ครับ นี่ครับก็เป็นดอกเถาเพิ่นแน่ครับเถาก็เอาครับเพราะว่าผมจะเอาไปทำเสื้อครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดหนางัวครับ นี่ครับก็เป็นเห็ด คุณแหล่ครับ เห็ดนางแหล่ครับ ก็มาหาน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับมาหาน้ำกันว่าจะได้แกงบ่ครับ จะได้น้อยได้หลาย ก็น่าจะได้แกงอยู่ดอกครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ ครับดอกงามขนาดเลยครับ ดอกงามขนาดเลยครับ นี่ครับ แกงกระแซบหนึ่งกระแซบครับ นี่ครับ นี่ครับดอกจูมเพิ่นครับ นี่ครับ หนึ่งครับ นี่ครับ ดอกบานๆดอกใหญ่ๆครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ครับ ครับดอกหนึ่งครับดอกจูมเพิ่นครับ เห็ดนางแหล่ครับ ครับกำลังจูมครับ นี่ครับแสดงว่าไอ้ นี่ครับ แสดงว่าไอ้ ช่วงนี้กำลังเกิดใหม่ครับ เพราะว่า มาดอนนี่เห็นดอกจูมมีแต่ดอกจูมเพิ่นครับดอกจูมก็หลายดอกบานก็หลายครับแสดงว่าเพิ่นซ่อนไปเรื่อยๆครับ จะได้มีเก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับ กันนี้ครับเห็ดลังเลครับ เหมือนเดิมครับโอ้ดอกบานครับ โอ้เริ่มเปื่อยแล้วครับ นี่ครับ เพิ่นเกิดขึ้นอยู่ใน กอโจดกอเพกครับ นี่ครับ เอาอย่างแน่ครับดอกหนึงครับ นี่ครับดอกบานเพิ่นครับ นี่ครับ งามขนาดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็ดลังเลครับ เดี๋ยวเห็ดนั่งเลครับนี่ ขาบอกใหญ่เลยครับ นี่ครับอีกดอกหนึงครับ นี่ครับ นี่ครับได้สองดอกอยู่หมองนี้ครับ ครับ เป็นเห็ดปวกตาบดอกน้อยๆครับดอกจีเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นสองดอกแรกของมือนี่ครับ ของเห็ดปวกครับ ครับดอกนึงครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาออกให้เบิ้งครับนี่ครับ นี่ครับเล่มไปเรื่อยๆครับ เล่มไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เห็ดนางแหล่ครับ งามขนาดครับ สวยขนาดเลย ดอกสวยๆครับ มาเจ็บน้ำกันเด้อครับ มาเจ็บน้ำกันครับโคกของไห้ครับ มาเลยครับ ครับ ดอกสวยๆครับ บกควรพลาดครับพี่น้องไผหูจักก็มาได้เลยครับ เห็ดนั่งแหล่ครับ ล้วนๆเลยครับ นี่ครับดอกสวยงามเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกตะปูติปีครับ นี่ครับ เห็ดนั่นแหล่ถ้าเพิ่นเกิดเพิ่นเกิดแนวเลยนะครับสวยงามครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดปวกอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดปวกตาบครับแต่ว่าดอกน้อยครับนี่ครับดอกเล็กๆดอกบานครับ นี่ครับ อีกแล้วครับดอกสวยๆครับ นี่ครับ กำลังบานไอ้กลางจ่องครับบนเป็นบานเต็มที่ครับ นี่ครับปวกครับ เป็นเห็ดปวกครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นบูขึ้นอัน เพิ่นบูขึ้นจากอัน ต้นโจดครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้อัน ดอกเพิ่นแตกเบิดครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ดอกคู่เพิ่นครับดอกคู่เพิ่นยังนุ่มๆอยู่ครับจุ่มๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกหนึงครับ นี่ครับ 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 ดอกหนึงครับสวยงามขนาดครับ ดอกกำลังจูมเลยครับ นี่ครับอีกดอกหนึงครับ นี่ครับ สองดอกครับ ครับ เห็ดคุณแหล่ครับ หรือว่าเห็ดนางแหล่ครับ ยังแข็งแข็งอยู่ครับ นี่ครับ ยังแข็งแข็งอยู่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่ครับ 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 สองดอกคู่ครับ นี่ครับ สองดอกคู่ ดอกหนึ่งครับ ครับ สองจูมครับนี่ครับ นี่จูมหนึ่งครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ สองจูมสวยสวย นี่ครับ พ่อแม่พี่น้อง เจอแล้วครับ เห็ดปวกครับ นี่ นี่เห็ดปวกตาบครับ ครับ ขึ้นจีกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเจ็บให้เบิ้งครับ นี่ครับเดี๋ยวเจ็บเอาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับโอ้ย นี่ครับ นี่ครับ สวยสวยครับ นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ดอกหนึ่งครับเพื่อนเฒ่าแล้วครับ บอครับครับดอกหนึ่งครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับดอกสวยๆครับ ครับ เห็ดปวกตาบอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดปวกตาบ ดอกใหญ่ๆครับ นี่ครับดอกจูมเพิ่นครับ นี่ครับดอกใหญ่ครับ โพ่นนี่มีดอกเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง สวยงามมากครับ ครับ สวยๆงามๆครับ อีกดอกหนึ่งครับนี่ครับสองดอกซ้อนครับ สองดอกซ้อนเลยครับแต่กระดอกบัวใหญ่ครับ นี่ครับ สวยงามอีหลีครับ สวยงามจริงๆนี่ครับสวยงามจริงๆครับ ดอกจูมเพิ่นครับ นี่ครับ มีแต่เห็ดแนวเดียวครับ รอบนี้มีแต่เห็ดแนวเดียวครับ นี่ก็แม่นได้ครับ เห็ดนางแหล่ครับ ดูเห็ดหลังแหล่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับเบิ้งครับพี่น้อง ดอกงามขนาดครับ นี่ครับ ดอกสวยๆครับ พี่ครับพี่ครับนี่อีกดอกหนึงครับพี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ดอกสวยขนาดเลยครับ เอ้ยครับ เบิ้งครับพ่อพี่น้อง ดอกงามอีหลีครับ นี่ครับเบิ่งทีละดอกสวยขนาดครับ ยืนเฮ็ดเจินเทินอยู่ครับ นี่ครับ ดอกสวยสวย ครับดอกหนึ่งครับ ครับ เฮ็ดหลังแหล่ครับ ดอกบานๆครับ สองดอกครับ ฝนตกถือครับพ่อแม่พี่น้องก็อาการก็บ่ค่อยดีปานใดครับ นี่ครับ อาการเพิ่นก็อยากเหลวในจังน้อยครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องงามขนาดเลยครับ นี่งามอีหลีอีหลอครับ ยังแข็งเปกอยู่ครับ นี่ครับดอกขนาดไอ้มีแมงกินครับ นี่ครับ งามอีหลีครับ กะมื้อนี้ ผมก็ได้มาหาเห็ดหลังแหล่หรือว่าเห็ดนางแหล่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับมื้อนี้ได้ครับ อันนี้มีแต่เห็ดไอ้นางแหล่ทั้งนั้นครับอยู่ในกระตานี่ครับเห็ดอย่างเดียวครับ อยู่ในกระทงนี่ก็ จะเป็นเห็ดไอ้ปวกตาบครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ ได้แค่ไอ้รอบนี้ได้แค่สองอย่างครับ คือเห็ดนางแหล่ กับเห็ดปวกตาบครับ ก็เลยหลายครับพ่อแม่พี่น้องเก็บมวนครับ เก็บมวนอยู่ครับ ขณะผู้ใดอยากมาเก็บก็มาเก็บด้วยครับโคกของไห้ครับพ่อแม่พี่น้อง ได้อยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้แหละครับ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม